ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่ค่ะ
เออ จ้าเจริญสุขเจริญสุขจ้ะ เสร็จแล้วเนาะ
ฮ้อนเนาะค่ะทั้งปู่ว่าบ่ฮ้อนบ่ทั้งพุ่นเนาะทั้งปีฮ้อนฮ้อน
ม่วนดอกฝนตกลิ้นอยู่
ค่ะ ตกดินอยู่อันปู่ว่าทางนี้คือบ่ตก บุรีรัมย์เนาะค่ะ ปู่อยู่บุรีรัมย์อำเภอหยังก่อนค่ะ
จ้า
ปู่
อำเภอพุทธสงฆ์
อำเภอพุทธไทยสงฆ์ฝนตกลิ้นย่อยว่าซั่นปู่ว่า บางทางอื่นคือฮ้อนเนี่ย บ่ฮ้อนบ่มีฝน
พูดที่แล้วมันออกอย่างก่อนนะ
งวดที่แล้วมันออกข้างบนเนาะค่ะ
โอ้
สี่แปดหนึ่งค่ะ ข้างล่างออกเก้าศูนย์ค่ะปู่
เออสิเออบ่บ่บ่เดี๋ยวเขียนเรื่องเขียนไว้
<laughs> บัดนี้เลขวิ่ง
เดี๋ยวมันเปิด
เลขวิ่งปู่ให้ศูนย์เนาะค่ะก็มาศูนย์เนาะค่ะ
เออ หนึ่ง สอง สาม
แต่ว่าล่างล่างปู่ให้เก้าสองเนาะค่ะ สุยปิด สุยปิดสองแต้มเด้อ สุยปิด สุยปัด ศูนย์มาอยู่ค่ะ ปู่ให้ศูนย์เนาะค่ะ
จ้ะ
เอาตามงวดใหม่เนาะค่ะบัดนี้สิเป็นงวดใหม่
จ้า
ต่อไปก็สิเป็นของปู่วัดโพธิ์เนาะค่ะ
จ้า
เขียนหัวข้อกันเด้อค่ะ ปู่วัดโพธิ์ สิบหกเมษายนเนาะค่ะ แป๊บเดียวก็สิปีใหม่ไทยอีกแล้วเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
เวลาเร็วเร็ว เวลาผ่านไปเหมือนติดปีกคือว่า ของปู่สิเป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมเนาะค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วค่ะปู่
จ้า เอา
แถวบนค่ะปู่
แถวบนมีสามสองสาม
อ่าสามสองสามก็คือว่าสามอยู่ข้างล่างสองอยู่ข้างบน
สามอยู่ข้างบนสองอยู่ ล่างสามอีกอยู่ข้างขวามือข้างขวามือมา
ล่างค่ะ เอาอ่า
ข้างบนข้างบนได้เนี่ย
ข้างบนนั้น
สามตัว
อ่าค่ะ ข้างบนสามตัวก็คือ
สามสองสาม
ก็คือสามอยู่บนสุดเนาะค่ะ
จ้า
แล้วก็สองเนาะค่ะ
จ้าถูกแล้ว
แล้วก็สามอยู่ขวามือสุดแล้วค่ะ
จ้าถูกแล้ว
ค่ะบัดนี้ล่างค่ะปู่
ล่างก็เลขห้าอยู่ใต้เลขสองห้าแปด เลขแปดก็อยู่ใต้เลขสาม
ค่ะห้าแปดเนาะค่ะ
คิดมาแล้ว วันนี้วันมันมีสี่ตัวสามมันมีสองตัวนะ
จ้า บัดนี้อันนั้นวิเล็กวิ่งค่ะปู่
วิ่ง สามกับห้า
วิ่งสาม
บนล่าง
กับห้าเนาะค่ะบนล่างเนาะค่ะ
บนจ้ะ
สามตัวค่ะ
สามตัวบนสามสองสาม
สามสองสามค่ะ
ข้างล่างก็มีห้าสามห้าแปดแค่นั้นสองหาง
ข้างล่างเนาะค่ะ
จ้ะ
ล่างกับมี ห้าสาม
ห้าสาม ห้าแปด
ห้าสามกับห้าแปดเนาะค่ะ
จ้ะแค่นั้นนะ
สองตัวบ่ค่ะปู่
สองตัว ห้าสามห้าแปด
ค่ะ ก็มีเท่านี้เนาะเลขปู่บ่หลายเนาะค่ะเลขหน่อยๆหาง
จ้ะ จ้ะ แต่เพิ่นไปตัดเอาเลขบนมันมีชุดเดียวสามสองสาม
จ้ะ ตัดก็ตัดได้ง่ายๆหนึ่ง ก็สามสามสองสองสามเนาะปู่เนาะ
จ้ะ
มีสองสามค่ะ แล้วก็สามสาม เบิ้ลอยู่บ่เนาะมึงเนี่ย ตามสูตรคำนวณของปู่เป็นคำนวณเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเลขฝันเนี่ยปู่ว่าบ่ค่อยฝัน
ฝันแล้ว
ไม่บ่ฝันเลยปู่ว่า
อืมเพิ่น โรงพยาบาลส่งไฟช็อตตั้งคืนขึ้นมาส่งสองสามเที่ยว ฝันได้ยังไงบ่ฝันจักเที่ย
<laughs> ตั้งแต่นั้นก็บ่ฝันจักเที่ยเที่ยเลยบ่ค่ะปู่
จ้ะ บ่ฝันเลย
ค่ะ สามตัวเนาะค่ะสามตัว
จ้ะ
เข้าก็เข้าโลดเนาะปู่เลขหน่อยๆจังซี้
เข้าก็เข้าแล้วอืม
อืมบ่เข้าก็บ่เข้าเข้าก็เข้า
เท่านั้นแล้ว
จ้ะ
เอาเอาไปด้วยโยม
ค่ะ ปู่บอกว่าเอาไปรวยว่าซั่นนิมิตหมายดี ปู่อันนั้นเอาเบอร์โทรให้เพิ่นแน่เนาะค่ะ ปู่เนาะ
จ้าเอาไปรถบ่เป็นหยังดอก
ถ้า ถ้าญาติโยมเพิ่นอยากไปทำบุญนำสงกรานต์
อืมบ่เป็นหยัง
เด้อค่ะนี่เด้อ
เขียนได้แล้วบ่แม่นเลย
เขียนแล้วค่ะ เดี๋ยวโจสิเขียนให้ใหม่อีก
จ้า
ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สองแปด สี่แปด สองเก้านะคะผู้ใดอยู่แถวบุรีรัมย์อำเภอพุทธไธสงนะคะ
จ้า
ยังบ่มีวัดไปทำบุญกะ
จ้าถูกต้อง
หาสงกรานต์เมื่อบ้านแวะทำบุญกับปู่เด้อค่ะ เฮ็ดสังฆทานเพราะว่าปีใหม่ไทยส่วนมากคนไทยเฮาเพิ่นก็สิชอบไปทำบุญนำวัดนำมาเนาะปู่เนาะ
อืม อืมแม่นน่ะแม่นนั่นแหละ
หาพ่อหาแม่เนาะค่ะนี่เด้อค่ะ
สงกรานต์ อืมแม่น จ้า
อยู่แถวบุรีรัมย์เนาะค่ะอำเภอพุทธไธสงบ้านหยังก่อนค่ะปู่
บ้านจาน
อยู่บ้านจันทน์ตำบล
บ้านจาน
ตำบลบ้านจันค่ะ อยู่บ้านอยู่วัดบ้านจานเอ้ยอยู่วัดโพ
อำเภอ วัดโพธิ์บ้านจานตำบลบ้านจานกันเดียวกัน
บ้านจัน ค่ะ อำเภอพุทธไทยสงฆ์บุรีรัมย์เนาะค่ะ
จ้า
ผู้ใดอยากแวะไปหาปู่ไปคุยไปทักทายเนาะค่ะหรือไปฉลองโบสถ์เพิ่นทาสีโบสถ์ใหม่แล้วอยากไปไหว้พระกับพระอยู่ในโบสถ์ก็แวะไปเนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า จ้า
นี่ค่ะ ปู่เดี๋ยวอันนั้นลูกขอทวนตัวเลขให้ เอฟ ซี แน่เด้อค่ะปู่เด้อ คันบ่ถูก
จ้าบ่เป็นหยังจ้า
ปู่ก็ทวนเนี่ยค่ะอ่า
เออบน
ข้างบนในตารางเนาะค่ะมีสองมีสามมีสามค่ะสามอยู่ข้างบนเนาะค่ะ
จ้า
สองกับสามสิอยู่ระดับเดียวกันเนาะค่ะ
อืมแม่น
ข้างล่างก็มีห้ากับแปดค่ะ
ถูกต้อง
เลขวิ่งก็มีสามกับห้าเนาะค่ะ ข้างบนก็สิเป็นสามแม่นบ่ค่ะปู่
จ้า จ้า
ล่างกับวิ่งห้า
จ้า
สามตัวมีสามสองสามแล้วก็สองสามแล้วก็สามสามเนาะค่ะ ล่างก็ห้าสามกับห้าแปดเนาะค่ะสองตัวเลขหน่อยหางมากๆค่ะเนาะ
จ้า จ้า
เป็นสูตรคำนวณของปู่เด้อค่ะผู้ใดอันนี้ซ้ำเบอร์โทรของปู่เด้อค่ะนี่ไผไปบ่ถือก็โทรถามทางได้เนาะค่ะปู่เนาะ
จ้า
ทำบุญ กับปู่วัดโพธิ์ค่ะ ปู่อวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องโจพารวยนะค่ะปู่
เออปีใหม่สงกรานต์นี่เอาไปรวยไปรวยเด้อโยมไป เจริญสุขเจริญสุขจ้า
ค่ะ สาธุค่ะกราบนมัสการกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะปู่ที่ให้แนวทางตัวเลขลงช่องของโจพารวยเด้อค่ะปู่เด้อขอให้ปู่สุขภาพแข็งแรง อ่าอายุไอ สุขภาพแข็งแรงเฮงปังๆรวยๆมันๆค่ะปู่ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะแนวทางของปู่วัดโพเนาะค่ะ ปู่ก็อวยพรให้รวยเนาะค่ะให้รวยๆเด้อว่าซั่นเว้าดีๆเนาะค่ะปู่ ความหมายดีชัดเจนค่ะ เอาไปรวยเอาไปรวยว่าซั่นปู่ว่าเอา แคปไปเบิ่งค่ะ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ผู้ใดชื่นชอบเนาะค่ะแนวทางของอาจารย์ท่านใดก็ติดตามอาจารย์ท่านนั้นเนาะค่ะ แนวทางตัวเลข ของรัฐบาลไทยเนาะค่ะสนับสนุนรัฐบาลไทยค่ะ ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ก็ ขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ทางช่องโจพารวยเนาะค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภมีหมานเฮงๆปังๆรวยๆขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อค่ะหยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองอ่ะเฮงๆมันๆ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากฝากกดติดตามไว้ในเด้อค่ะ จะได้ไม่พลาดตัวเลขดีๆเด็ดๆจากทางช่องนะคะ ขอเฮงๆปังๆมันๆรวยๆสุผู้สุคนค่ะ อ่าสำหรับอ่าผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ จะให้แอดลงช่องลงช่องฝากผ่านทางช่องของโจพารวยค่ะ ก็ คอมเมนต์มาบอกในเด้อค่ะ ให้ติดตามอาจารย์ท่านใดเนาะค่ะชื่นชอบอาจารย์ท่านใด หรือมีแนวทางที่จะฝากลงช่องของโจพารวยค่ะ ก็ แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะ แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องคุณพ่อคุณแม่ สุผู้สุคนค่ะ คอมเมนต์มาได้ค่ะ เบอร์โทรของแอดก็อยู่หน้าจอนะคะ ตามเบอร์โทรได้ค่ะ โทรมาได้เลยค่ะ ก็ยินดีรับทุกสายทุกสายเนาะค่ะ นอกจากว่าแอดบ่ว่างหรือบางครั้งแอดก็ไปข้างนอกเนาะค่ะ ขับรถขับล่าอยู่บางครั้งก็ได้ ก็บ่ได้รับสายกัน หรือกินข้าวเข้าห้องน้ำอยู่กับกราบขออภัยเด้อค่ะ ที่บ่ได้รับสายกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ